ลำบากทั้งชีวิต เมื่อคิดแบบนี้ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก krainaphong วิภพบวรวงศ์มาพบกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง หัวข้อวันนี้จะพูดถึงเรื่องชีวิตลำบากเมื่อเราคิดแบบนี้ คิดแบบนี้ก็คือเรื่องของกระบวนการต่างๆในความคิดของเราที่ส่งผลในระดับจิตใต้สำนึก และมันก็จะส่งผลให้กับการดำเนินชีวิตของเราไม่ราบรื่นหรือติดขัดหรือลำบากนั่นเอง หลายๆท่านหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าความคิดบางอย่างมันมีผลกับการดำเนินชีวิตของเรา ความคิดบางอย่างมันมีผลกับ ความสำเร็จ มีผลกับความสุข มีผลกับเรื่องของรายได้ เรื่องสุขภาพเช่นเดียวกัน หลายๆคนหลายๆท่านที่เราเจอบนโลกใบนี้คุณสังเกตดูเนาะ เราจะมีการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะไม่ง่าย คือพูดง่ายๆก็คือลำบากนั่นแหละ ทีนี้ไอ้ความลำบากเนี่ยมันเกิดจากอะไรส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเกิดจากเรื่องของกระบวนการทางความคิดปกติ ซึ่งเป็นจิตสำนึกในการตัดสินในการทำงานทำธุรกิจกิจการงานต่างๆ ซึ่งมันอาจจะไม่สอดคล้องกับเศรษฐกิจโลกหรือเทรนด์ของธุรกิจโลก หรือเราไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีความชำนาญมากพอหรือไม่ได้เป็นมืออาชีพ จึงทำให้เราใช้ชีวิตแบบไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ถึงเป้าหมายสักที อันนั้นก็เป็นเรื่องของ ความลำบากในชีวิตอีกแบบหนึ่ง แต่วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงความลำบาก เมื่อคุณมีวิธีคิดแบบนี้และมันจะส่งผลกับจิตใต้สำนึก และเมื่อจิตใต้สำนึกทำงานตามกระบวนการทางความคิดของคุณ ชีวิตเราก็จึงมีแต่ความลำบากซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นเอง เรามาดูกันความคิดแบบไหนที่ทำให้ชีวิตของพวกเราลำบาก เนาะเรามาดูกันเลย แล้วก็ลองพิจารณาดูซิว่าวันนี้เราใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขหรือยังต้องลำบากอยู่หรือเปล่า ในกระบวนการทางความคิด อันดับแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการคิดจากเรื่องจิตสำนึกก่อนเนาะ เวลาที่คุณมีความคิดต่างๆในแง่มุมต่างๆในช่วงที่คุณมีสติมีจิตสำนึกเนี่ย และเมื่อคุณคิดซ้ำๆมันจะถูกส่งข้อมูลไปเก็บอยู่ในฐานจิตใต้สำนึกซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะทราบดีกันอยู่แล้วเนาะไอ้ความคิดอะไรล่ะที่ทำให้เรามีชีวิตที่ค่อนข้างจะลำบากหรือ ไม่สะดวกสบาย ความคิดหลายๆอย่างเราถูกปลูกฝังมาจาก พ่อแม่ของเราครูบาอาจารย์ของเราหรืออาจจะสังคมเพื่อนฝูงของเรานี่แหละครับส่งกระบวนการทางความคิดแบบนี้มาให้เราจึงส่งผลให้เรา ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากจนถึงปัจจุบัน อาจารย์จะยกตัวอย่างเช่นความคิดเช่น ต้องพยายาม ถึงจะสำเร็จ คำว่าพยายามถึงจะสำเร็จเนี่ยเราถูกปลูกฝังมาก่อนนะว่าทำอะไรต้องพยายาม ถึงจะสำเร็จเห็นไหมแล้วก็อะไรอีกอะอดทนนะอดทนเข้าไว้ยังไงก็จะถึงเป้าหมายสักวันหนึ่งเห็นไหม ความคิดแบบนี้ครับมันส่งผลกับชีวิตของคุณเนาะการอดทนการพยายาม หรือความคิดแบบว่า เช่น ก็ เรามันจน ทำก็ได้แค่นี้แหละ เห็นไหมความคิดแบบนี้หรือเราความรู้น้อย จะไปได้อะไรมากมายกับชีวิตแค่นี้ก็พอแล้วหรือโอ๊ยเราไม่มีโอกาส ความคิดแบบว่าเราแบบด้อยโอกาสความคิดแบบว่าเรายากจนมาก่อน ความคิดที่บอกว่าเราไม่มี เขาเรียกว่า อุปกรณ์เสริมในชีวิต <laughs> เช่นเกิดมาแล้วไม่มีอะไรเลยแล้วเราก็คิดว่าเราก็ คงไม่มีความสุขเราก็คงจะเป็นสภาวะที่แบบว่ายากเย็นแสนเข็ญยากจนตลอดเวลา หรือต้อง ทำงานหนักถึงจะได้เงิน ความคิดอะไรแบบนี้ครับ ความคิดแบบนี้ถ้ายังอยู่ในตัวคุณ แล้วทุกครั้งที่คุณคิดอย่างนี้ซ้ำๆบ่อยๆ นั่นแหละครับมันจะทำให้การทำงานของคุณการดำเนินชีวิตของคุณ ในทุกๆด้าน ไม่ราบรื่นเท่าที่ควรและมันมักจะแลกมากับกระบวนการการใช้ energy หรือพลังงานเยอะๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ซึ่งอาจารย์ก็เคยเป็นในอดีตความคิดว่าเราต้องทำงานหนักๆแล้วเราถึงจะสำเร็จ แล้วหนักแค่ไหนล่ะครับถึงจะสำเร็จใช่ไหมต้องอดทนถึงจะได้ผลลัพธ์อดทนขนาดไหนล่ะครับถึงจะได้ผลลัพธ์ซึ่งมันกว้างมากพอเวลามันกว้างแบบนี้เวลาเราทำอะไรก็ตามไอ้ความคิดแบบนี้ที่มันถูกปลูกฝังในจิตใต้สำนึกมันจะขึ้นมาทำงาน ให้กับตัวคุณทุกครั้ง กลายเป็นว่าเราจึงใช้ชีวิตอย่างลำบาก วันนี้ คุณลองตรวจสอบ กระบวนการทางความคิดคุณ ที่คุณคิดบ่อยๆซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นการคิดเอง นะครับพูดกับตัวเองซ้ำๆหรือเคยมีใครบอกคุณสอนคุณอบรมคุณมาก่อนจริงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะหรือเสพข่าวทางสังคมในทุกๆด้านที่พูดถึงเรื่องเวลาจะทำอะไรก็ต้องแลกด้วยบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องเหนื่อยมาก ต้องแบบอดทนต้องพยายามต้องมีความกดดันต้องมีการแย่งชิงต้องมีการต่อสู้เพื่อจะได้มาอะไรแบบนี้ครับถ้าคุณยังมีความคิดแบบนี้อยู่ข้างในตัวคุณ คุณก็จะใช้ชีวิตแบบค่อนข้างจะลำบากในการดำเนินชีวิต แล้วก็เวลาจะทำอะไรสักทีหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้พลังงานเยอะมาก อาจารย์จึงฝากไว้ว่าให้คุณลองพิจารณาตัวเองว่าวันนี้วิธีคิดคุณถูกต้องหรือยัง วันนี้วิธีคิดของคุณไปในทิศทางไหน ไม่ว่าคุณจะคิดแบบไหน เป็นสิทธิของส่วนบุคคลเนาะ อันนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าคุณจะคิดแบบไหนมันไม่ได้มีผิดไม่มีถูกมันเป็นเรื่องจริง บางคนก็คิดว่าทำงานหนักดีชอบทำงานหนัก ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาของเขา แต่บางคนเขาบอกว่าทำไมต้องทำงานหนักด้วยล่ะ แล้วก็บอกว่าฉันก็ต้องลำบากเพราะว่าฉันทำงานหนักอะไรแบบนี้ คุณก็ต้องไปพิจารณาเองว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ มันทำให้ชีวิตคุณลำบากนะ มันดีหรือไม่ดี ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ดี อาจารย์ก็แนะนำว่าให้คุณทำกระบวนการลบล้างลืมออกไปจากฐานจิตใต้สำนึกคุณซะ เพราะว่าชีวิตมันควรจะมีความสุข ชีวิตมันควรจะออกแบบได้ ชีวิตมันควรจะทำอะไรได้แบบอย่างง่ายดาย อย่างสะดวก อย่างคล่องตัว อย่างไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ จนเกินไป แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือทำจนหามรุ่งหามค่ำอะไรแบบนี้ครับเนาะก็ลองไปพิจารณาดูถ้าคุณคิดว่า คุณติดตรงนี้อยู่อาจารย์ก็แนะนำให้คุณ ลบล้างลืมความคิดนี้ซะออกในฐานจิตใต้สำนึกเนาะแล้วก็คิดโปรแกรมอะไรใหม่ๆเข้าไปเพื่อคุณจะได้นำ ชีวิตของคุณเป็นในทิศทางที่คุณแบบออกแบบได้อย่างสบายๆง่ายๆหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับลองไปทบทวนความคิดดูแล้วก็ ฝึก ปรับวิธีคิดใหม่แล้วก็ส่งข้อมูลใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของคุณเพื่อการออกแบบชีวิตที่สวยงามที่คุณต้องการแล้วพบกับอาจารย์ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ